ค่ะนี่คุณป้าชอบปลูกนะคะ คุณป้ามาเก็บแคนาค่ะเนี่ย ปลูกไว้นะคะ เนี่ยปลูกไว้ ปลูกไว้ ตอนนี้หน้าออกดอกเลยค่ะ คุณป้ามาเก็บนะคะนี่ค่ะ จะเก็บ จะเก็บไปทานกับน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะเลยนะคะ ร่วงเต็มต้นเลยค่ะ นี่ยังมีอีกนะคะ บนต้นเขาจะบานตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็พอเช้ามา เขาก็จะร่วง นะคะ แคนานี้นะคะ หรือแคป่าเนี่ยเขาจะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ดอกก็ทานได้นะคะ เห็นไหมคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงส้มก็ได้ค่ะ แต่คุณป้าทาน ก็เพิ่งมาหัดทานนะคะที่นี่อะค่ะก็ คุณป้าก็เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เดี๋ยววันนี้น้องสาวจะกินน้ำพริกกะปินะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะเนี่ย เก็บ เก็บได้เยอะมาก ค่ะ สวยนะคะ ดอกสีขาวนะคะ สวยมากเลย เป็น มันเป็นกินแล้วมีประโยชน์ เป็นยารักษาโรคอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เห็นเขาพูดอยู่
ให้ว่า ขับลม
นี่ค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ ทานได้เลย บางคนเขาก็ทานดิบๆนะคะ ไม่ต้ม แต่คุณป้าเนี่ยจะเอาไปลวกค่ะ ลวกแล้วจิ้มน้ำพริก บางคนก็เอาไปกินกับลาบดิบๆ เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค้างบนกอ ต้นไม้อะที่คุณป้าปลูกพริกปลูกใบชะพูไว้นะคะเนี่ย ใบชะพูก็มีนะคะ เนี่ย <laughs> ไม่ใช่มีค่ะ มีทุกอย่างกระชายปลูกหมดค่ะ เยอะเลยค่ะ อุ้ย กินไม่ กินไม่หมดนะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะเนี่ยดอก ดอกสวยมากเลยค่ะเนี่ยดอกสวยจริงๆ นี่นะคะค้างบนต้นมะกรูดยังมีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ช้ำเลยอันนี้สงสัยร่วงไหนบ้าง มะกรูดนี่กระดกนะคะเนี่ย แค่ไหนดูสิคะ มาอาทิตย์ละครั้งนะคะเนี่ยนี่ ร่วงแห้งเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่คุณป้าก็เก็บเต็มกระมังแล้วนะคะเนี่ยนี่ค่ะ แห้งๆเต็มเลยนะคะนี่
เริ่ม
เป็นตาจะหลุด โอ้ยดูนี่คะดกยันโคนเลยนี่ดอกตูมนะคะยังไม่บานก็ยังไม่ร่วงอันนี้ร่วงลงมาแล้วค่ะเนี่ยนะคะค้างต้นอยู่แล้วแถวใต้ต้นนี่เยอะเลยค่ะนี่นะคะคุณป้าเก็บเลย เห็นแล้วก็เสียดายนะคะ แต่อาทิตย์หนึ่งก็มากันครั้งบางอาทิตย์ก็ไม่ได้มานะคะ นี่ค่ะคุณป้าเก็บได้เยอะเลยนะคะ วันนี้ก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ
ไว้เจอ
ที่มารับชม
เจอกันคลิปต่อไป
เดี๋ยวค่ะเราคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะจากคุณป้าชอบปลูกค่ะ